สวัสดีครับผู้ช่องทีเด็ดครับก็อีกเช่นเคยวันนี้จะพาทำคนรายการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างโมนาโกจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมบาร์เซโลนาเลยคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายต่อราคามาที่ครึ่งควบลูกขาวจะลงสนามกันที่เวลาตีสองตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโมนาโกเตรียมเปิดสนามสตาร์ลูเดอร์ต้อนรับการเยือนของทีมบาร์เซโลนาโดยเจ้าบ้านโมนาโกของเทรนเนอร์อาดีฮูเตอร์เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้ดีเลยทีเดียวล่าสุดพวกเขาก็เป็นการเอาชนะโอแซมาได้ในลีกของตัวเองซึ่งก็ทำให้พวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครมาเลยเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วกับทุกรายการและมีการชนะมาได้ถึงสี่เกมอีกด้วยในขณะที่แขกรับเชิญอย่างบาร์เซโลนาต้องการแก้ตัวอยู่แล้วเพราะเจอกันหนล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องพวกเขาแพ้มาเละกับรายการนี้ก็จะเป็นต้องจริงจังมากกว่ารายการอื่นอยู่เหมือนกันล่าสุดการเอาชนะคิโรนามาได้แบบขาดลอยซึ่งก็ทำให้พวกเขานั้นเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วเกมรุกทำประตูรวมกันไปมากถึงสิบเจ็ดประตูจากห้าเกมที่ผ่านมาดูแล้วเกมนี้แม้เจ้าบ้านจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีแต่ผู้มาเยือนคุณภาพยังคงเหนือกว่าโดยเฉพาะตัวเลือกในแนวรุกที่หลากหลายมากกว่าน่าจะทำให้พวกเขานั้นบุกมาคว้าสามแต้มได้ตามเป้าและล้างอายได้สำเร็จจากการแพ้ในการเจอกันหนล่าสุดเกมนี้เทใจไปบอลต่อบาร์เซโลนาพิชิตชัยแน่นอนครับเอาละครับขอให้ทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่องทีเด็ดคลับของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ